เมื่อเรามั่นใจเช่นนั้นนะครับ
ครับ
มั่นใจเช่นนั้นนำเสนอโครงการของเราออกไปนะครับพอเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่อยู่ต่อหน้าเราแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะมีความเชื่อมั่นนะครับ
ครับ
ก็จะนำไปสู่การขาย
ครับ
และก็การปิดการขายกุศโลบายต้องแยบคายอุบายหยด
ครับ
อ่าใช่เผยหมดให้เขาคิดจิตค้นหา
ครับ
ถ้าพูดซื่อถือแท้แน่เจรจา
ครับ
เขาก็ว่าพูดปดทุกบทไปอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในขณะที่เจรจาเนี่ยเราก็อย่าไปยึดติดในคำพูดของคนที่เขาโต้แย้งมาในช่วงจังหวะปิดการขายนะ
ครับ อืม ครับ
เขาก็เป็นการเอาลำพระบทมาแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่ซื้อเรานะเขาก็จะไม่ฟังเราตั้งแต่เริ่มต้นไปจนจบถูกไหมฮะพอเราเสนอเสร็จเขาจะพูดเอออะไรมาเราก็ฟังผ่านๆไปแต่
ครับ อืม ขอคิดดูก่อน
ฟังไม่เป็นไรเราก็ยิ้มนะเราก็ยิ้มอันนี้เป็นกุศโลบายนะครับ
ครับ แล้วปรึก ปรึกษาเขาที่บ้านก่อน
ครับ อันนี้เราก็ยิ้มอีกนะฮะเพราะว่าขั้นตอนนั้นเขาจะพูดอะไรก็แล้วแต่ช่วงปิดการขายถือว่าเป็นกุศโลบายตรงนี้ที่ผมเน้นว่ากุศโลบายต้องแยบคายอุบายยศนะครับแล้วก็พูดโต้กันไปโต้กันมาก็เราก็ฟังแล้วก็ยิ้มนะครับพูดอะไรมาก็แล้วแต่เราก็จะเอาเข้าประเด็นในการปิดการขายของเรานะครับ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขามีข้อโต้แย้งในช่วงนี้นะครับท่าน
ครับ
ท่านทักษิณ
ครับ
ถ้ามีข้อโต้แย้งเราก็อย่ากังวลถ้าหากมีข้อโต้แย้งนะครับ
ครับ
ความเคลือบแฝงเร่งแจ้งแถลงไข
ครับ
ข้อยุติให้ตอบ yes but ขจัดภัย
ครับ
ปิดการขายใช้พลังจิตพิชิตคน
ครับ
นะครับ
โอ้ ขอบพระคุณมากครับ
เออ ยังไม่เสร็จ <laughs> เพราะว่าที่เขาโต้แย้งมาเหมือนที่ท่าน
โอ้ <laughs> เออ อืม เออ
จะลองโต้แย้งมาว่าตะกี้นะฮะเราก็อยากเราพูดที่จะปิดการขายเราก็อย่ากังวลนะฮะ
ครับ ครับ
อย่ากังวลนะครับเมื่อมีข้อโต้แย้งก็ให้ลงไปที่จริงท่าแหล่แต่แต่ทว่าจริงท่าแหล่แต่ทว่า
อืม ครับ
yes but ก็คือใช่ครับใช่ครับแต่ว่า
แต่ อื
<laughs> ใช่ครับแต่ว่านะครับ
ม ครับ
ถึงบอกข้อยุติให้ตอบ yes but ขจัดภัยปิดการขายใช้พลังจิตพิชิตคน
ครับ
พิชิตทั้งเขาพิชิตทั้งตัวเราด้วยด้วยนะครับหมายความว่าเราต้องให้อยู่ในกรอบนะครับให้กรอบแล้วก็ปิดการขายโดยการยื่นใบสมัครนะครับ
ครับ ครับ
นะยื่นใบสมัครช่วงนี้พูดให้น้อยที่สุดนะ
ครับ
พูดให้น้อยที่สุดนะครับ
ครับ
ยื่นใบสมัครนะครับถ้าเขาอาจจะพูดว่าเอาเลยเหรอเราก็ไม่ต้องพูดนะ
ครับ
เอาเลยก็ไม่ต้องพูดหรือไม่เอาก็ไม่ต้องพูดนะ
ครับ
อ่าแล้วก็ให้ให้ให้ลงชื่อผู้สมัครเลยนะครับ
ครับ อืม
นะถ้าเขากรอกก็ขั้นตอนนั้นก็โอเคไปแต่ถ้าเขายังไม่ไม่กรอกนะครับเราก็ยื่นมือไปทำอะไรนะ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ช่วงนี้เขาห้ามสัมผัสกัน
ไม่ไม่ไม่สัมผัสนะยื่นมือสัมผัสสัมผัสบัตรประชาชนอ่าบัตร้บัตรประชาชนนะครับถ้าเขาให้บัตรประชาชนมานะครับก็ถือว่าเขาเขาซื้อนะครับหรือเขาทำโครงการของเรานะครับ
<laughs> โอ ครับครับ ครับ ครับ
อ่าใบสมัครนะครับถ้ายังไม่กรอกก็บัตรประชาชนนะครับ
ครับ
อ่าถ้ายัง ไม่ให้บัตรประชาชนก็ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
อ่าขอครั้งที่สองนะครับ ไม่เกินสามสามครั้งนะครับ
ครับ
ถ้าเขาไม่กรอก เขาก็ให้บัตรนะครับ
อืม
หลังจากที่ให้บัตรแล้วนะครับเราก็มอบสินค้าให้ให้เขานะครับ
ครับ
อ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็ให้เงียบๆนะครับอ่าเงินเขารู้อยู่แล้วเพราะช่วงนำเสนอเราก็บอกเขาอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ
เขาก็จะ อึดอัดนะครับช่วงเขาอึดอัดเราก็ไม่ต้องไม่ต้องพูดนะครับให้เราให้เราเงียบ
ครับ อืม ครับ
จังหวะนี้แล้วเขาก็จะถ้าเขารับของหรือ กรอกบัตรประชาชนหรือกรอกใบสมัครนะครับเขาจ่ายตังค์ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ
ครับ
ถ้ากระบวนการทุกอย่างเสร็จถ้วนกระบวนความเขาก็จะควักตังเองหรือโอนตังเองนะครับ
ครับ
ตรงนั้นเราอย่าไปคิดแทนเขา
ครับครับ
อย่า อย่าไปคิดแทนเขานะครับเพราะฉะนั้นให้ให้ทำเช่นนี้นะครับให้ทำเช่นนี้ซ้ำๆซ้ำๆก็จะเกิดทักษะนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกๆครั้งที่ไปนะครับให้เราคิดเสมอว่าณ ที่นี่นะครับวันนี้หรือวันนั้น ไม่สำคัญวันนั้นหรือวันไหน นาทีนี้ขอน้องพี่ตัดสินใจ แล้วจะได้สุขสมหวังดังต้องการทุกคนนะครับ